ค่ะนักศึกษาเรามาต่อที่ 8D เลยนะคะ Unseen Footage Untamed Nature โอ้ชื่อเรื่องเปิดออกมาเนี่ยแบบโอ้เหมือนตั้งชื่อหนังเลยนะ เพราะว่าบอกว่า Unseen Footage ภาพที่ไม่เคยเห็น Untamed Nature ธรรมชาติที่ไม่เชื่องเอาซะเลยนะคะ ใน part นี้นะคะเราจะได้เจอคนที่เขาได้ขึ้นเวที TED Talk นะคะ ก็ในหนังสือก็จะตัดเอางานของเขานะคะมานำเสนอว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้างนะคะ ใน part นี้นะคะจะเป็นเรื่องของคุณ Karen Bass นะคะ โอเค เราดูไปพร้อมกันเลยค่ะ Karen Bass' ideas worth spreading is that world travel and new technology have allowed her to see and capture on film some wonderful things in nature นะคะคุณ Karen Bass นะคะก็ Karen Bass เนี่ยนะคะไอเดียของเขาแนวความคิดของเขาเนี่ยนะคะของผู้หญิงคนนี้นะคะ worth spreading ก็คือมีคุณค่าที่จะนำไปขยายให้กับผู้อื่นเนี่ยเพราะว่านะคะ world travel การเดินทางไปรอบโลกไปทั่วโลกเนี่ยนะคะ and new technology แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันอนุญาตให้เธอ have allowed her มันทำให้เธอเนี่ยสามารถที่จะเห็นนะคะที่จะเห็นและ capture capture แปลว่าอะไรคะปกติ capture ภาษาอังกฤษเนี่ยตัวศัพท์เนี่ยมันแปลว่าจับกุมนะก็คือจริงๆแล้วมันแปลว่าที่จะเห็นแล้วก็จับภาพ capture on film จับภาพนะคะเป็นภาพยนตร์เนี่ยนะคะ some wonderful things in nature สิ่งที่มันสวยงามที่มันอัศจรรย์หลายๆอย่างในธรรมชาตินะคะ Bass shows that when you have a job you love, even long hours and tough, challenging situations can't affect your passion for your work คืออะไรคะ คุณแบสเนี่ยแสดงให้เรานะคะได้เห็นว่าเมื่อคุณ have a job you love มีงานที่คุณรัก นะคะถึงแม้ว่าจะมี long hours มีระยะเวลาการทำงานนาน และงานมันก็ tough มันยาก tough คืออะไรที่มันยากที่มันหินนะคะ challenging situations แล้วก็สถานการณ์ที่มันท้าทาย ก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความรักที่คุณมีต่องานนั้นเลยนะคะ มาดูต่อเลยค่ะ โอเค เขาบอกว่า previewing ก่อนดูนะคะ read the paragraph above อ่าน paragraph นะคะ แล้วก็ลอง circle the correct option for each sentence below เลือกคำตอบตัวเลือกที่มันถูกต้องนะคะ ในแต่ละประโยคนะคะ You will hear these words in TED Talk นะคะ ขณะที่เราฟัง TED Talk ไปด้วยเราก็จะได้ยินคำดังต่อไปนี้นะคะ เรามาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ If you capture something on film, you record or erase it ง่ายมาก ถ้าคุณ capture คุณจับอะไรบางอย่างนะคะ ในภาพยนตร์ในฟิล์มในการถ่ายภาพของคุณเนี่ย คุณบันทึกมันนะคะ record นะคะ ไม่ใช่ erase erase แปลว่าลบนะคะ ไม่ได้ลบมันนะคะ แต่ว่าบันทึกมันเอาไว้นะคะ ข้อ 2 something that is wonderful is แน่นอน คำนี้เป็นคำบวก มันก็ต้องเป็นคำที่มันบวกเหมือนกัน is great นะคะ อะไรที่มัน wonderful มันดีงาม มันงดงามนะคะ มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เจ๋งนะคะ ยิ่งใหญ่นะคะ เจ๋งนะคะ ดีนะคะ ไม่ใช่ sad A tough job is very difficult ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ไปต่อเลยค่ะ Viewing นะคะ 8.10 Watch part 1 of TED Talk. Complete the sentences. Choose the correct option นะคะ Beth believes she's lucky in her job because she อะไรคะ ข้อนี้ตอบอะไร A หรือ B? A has a passion for using new technology. Beth นี่เขาเชื่อว่านะคะ เธอเชื่อว่าเธอโชคดีนะคะในงานของเธอ เพราะอะไร 1. เธอมีความรักในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือ she can share her work with millions of people คำตอบก็คือง่ายมากคือข้อ B นะคะ และข้อ 2 the latest technology helps her to คำตอบคืออะไรคะนักศึกษา get new images of animals that people have never seen before เทคโนโลยีล่าสุดมันช่วยให้เธอเนี่ยเป็นยังไงคะ สามารถได้ภาพใหม่ๆนะคะของสัตว์ที่คนนะคะไม่เคยเห็นมาก่อน หรือ work together with people all around the world ทำงานร่วมกับคนอื่นๆทั่วโลก คำตอบคือข้อ A ค่ะ เทคโนโลยีเนี่ยทำให้เธอเก็บภาพของสัตว์นะคะที่คนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ในข้อที่ 3 ค่ะ เราต่อเลยนะคะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายค่ะ Beth says she is also excited when เธอกล่าวว่าเธอก็รู้สึกตื่นเต้นเมื่อ she travels to a place no one has been before หรือ B new animal species are discovered เธอได้เป็นไงคะ ข้อ A ก็คือเธอได้เดินทาง travel นะคะไปในสถานที่ที่ไม่มีใครเคยไปมาก่อน หรือนะคะพบว่ามีสัตว์สายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันถูกค้นพบนะคะคำตอบคืออะไรคะคำตอบคือข้อ B ค่ะนะคะโอเค เป็นไงบ้างคะทำ3ข้อ ถูกกี่ข้อคะนักศึกษา เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะคะในสไลด์ถัดไปค่ะ โอเค ในข้อ B นะคะเขาบอกว่า watch part 2 of the TED Talk. Which of the diagrams below shows the length of the bat's tongue if the bat were the size of human? เขาบอกว่าภาพไหนนะคะในไดอะแกรมภาพที่โชว์มา 3 ภาพเนี่ยบอกถึงความยาวของ bat's tongue นะคะก็คือลิ้นของอะไร bat ก็คือค้างคาวนะคะถ้าค้างคาวเนี่ยมันมีขนาดเท่ากับมนุษย์นะขนาดของลิ้นมันจะขนาดไหนคะนักศึกษาฟังเนื้อเรื่องคิดว่ามันจะลิ้นมันจะยาวกว่าตัวของมันเองหรือว่าเท่ากันหรือว่าน้อยกว่าคำตอบคืออะไรคะคำตอบคือข้อ A น่าสนใจมากๆเลยว่าถ้าค้างคาวตัวขนาดเท่ามนุษย์เนี่ยลิ้นของมันยังยาวกว่าขนาดตัวของมันอีกนะคะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะในสไลด์ถัดไป 8.12 Watch part 3 of TED Talk. Choose the correct option. Okay. Number one, why did Bats first go to Altiplano? เออทำไมไป Altiplano คะครั้งแรกเนี่ยทราบไหมว่าทำไมไปเพราะอะไรคะได้ยินไปเพื่อหนึ่งไป backpack นะแบกเป้สะพายเป้ไปหรือว่าไปอาศัย to live or to film animals คำตอบคือข้อ A ค่ะ Number two, what does Bat say is an advantage of Altiplano's thin atmosphere นะคะเขาบอกว่ายังไงบ้างคะว่าอันไหนเป็นข้อดีของสภาพอากาศที่มันเบาบางนะคะใน Altiplano นะคะข้อ A เป็น unique animals live there สัตว์ที่มันมีเฉพาะนะคะมันจะอยู่ที่นั่นหรือ it almost never rains คืออะไรคะหรือมันแบบทำให้ไม่ค่อยฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ หรือมันง่ายที่จะเห็นดวงดาวคำตอบคืออะไรคะคำตอบคือข้อ C ค่ะ เพราะว่าอากาศมันไม่หนาแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายต่อการเห็นดวงดาวบนท้องฟ้านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ Critical thinking, applying and imagine you are a filmmaker like Karen Bass. Which place would you like to visit? What would you like to film? Discuss with a partner. Okay. ใน part นี้นะคะ เราก็ติดต่างเนาะว่าถ้าเราเป็นคนทำหนังทำภาพยนตร์นะคะ ที่ไหนที่เราอยากจะไป visit นะคะ จริงๆน่ะนะคะ ก็คือคนเราต้องมีจินตนาการนะคะว่าเออถ้าเราได้เป็นแบบนี้เราจะทำอะไรนะคะ แล้วเราอยากจะไปถ่ายภาพยนตร์เนี่ยนะคะ อยากไปอัดอะไรถ่ายอะไรนะคะ discuss กับ partner แต่ตอนนี้เราคุยกับตัวเองนะว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราอยากจะไปที่ไหนนะ อันนี้เป็นช่วงที่เราจะได้ปล่อยจินตนาการของเรานะคะ ว่าเราอยากจะไปที่นั่นด้วยจุดประสงค์อะไรนะ มีจินตนาการและมีเป้าหมายนะครูคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนกับชีวิตนักศึกษานะคะ ก็คือเรามีความฝันของเราแล้วเราก็มีเป้าหมาย ถ้าเราไม่มีเรื่องนั้นในหัวของเราเลย เราจะไม่มีทางไปถึงมัน หนูจะต้องมี ความคิดเกี่ยวกับมันก่อนนะคะ มีไอเดียเกี่ยวกับมัน แล้วก็จากนั้นเราก็ plan นะคะ โอเค suppose that นะคะ you are a filmmaker นะ คิดนะคะ อันนี้ไปฝันเอาเอง คิดเอาเองนะคะenjoy นะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เรามาดูคำศัพท์ค่ะ vocabulary in context นะคะ 8.13 นะคะ นักศึกษาได้คำตอบอะไรไหมคะในนี้มีอยู่โอเค Watch the excerpts from TED Talk. Choose the correct meaning of the words. โอเค เรามาดูคำศัพท์ดังต่อไปนี้นะคะ You can show you are enthusiastic through the kind of language you use นะคะเราสามารถแสดงความเขาเรียกอะไรความอยากรู้อยากเห็นของเราความชอบของเราหรืออะไรเงี้ยนะคะ ไปในผ่านทางภาษานะคะ ตัวอย่างเช่น instead of using words like good and nice นะคะเราผ่านคำที่ใช้คำที่มัน stronger adjectives นะคะมีคำ adjectives ที่มันให้น้ำหนักคำพูดเนี่ยนะคะมันหนักขึ้นนะคะ เช่นคำว่า amazing นะคะ amazing แปลว่าอะไรคะ น่าทึ่งใช่ไหมคะ brilliant ปกติแปลว่าสุขใสสวยงาม brilliant แปลว่าเจ๋งก็ได้ fantastic น่าอัศจรรย์ magnificent คืออะไร magnificent นี่เป็นคำที่ใช้บรรยายสิ่งที่สวยงาม แทนที่จะแบบบอกแค่ว่า it's beautiful นะก็บอกว่า it's magnificent นะก็ได้นะคะ แล้วก็ wonderful wonderful แปลว่าเยี่ยมยอดนะคะ ลองเอาคำเหล่านี้ไปใช้นะคะ โอเค จะทำให้ภาษาของเราดูไพเราะเพราะพริ้งมากขึ้นเป็น elevated language นะคะ เป็นภาษาสูงขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ ต่อไป 8.14 Watch the excerpts นะคะ from Karen Bass TED Talk. Complete the sentences below with the words you hear นะคะ ก็คือฟังส่วนที่ตัดตอนมานะคะ แล้วก็ลองมาเติมคำตอบในนี้นะคะ นักศึกษาได้คำตอบอะไรบ้าง ข้อ 1 There are so many so many อะไรคะ wonderful places มีอะไรคะสถานที่ที่มันสวยงามนะคะ น่าอัศจรรย์มากมาย but some locations draw you back time and time again แต่มันมีบางที่นะคะที่มันจะดึงคุณกลับไปทุกครั้งนะคะ ไปครั้งแล้วครั้งเล่า คือเราอยากจะกลับไปที่นั่นอีกนะคะ Number two, but the advantage of that wonderful okay E R F U L นะคะ thin atmosphere is that it enables you to see the stars in the heavens with อะไรคะ with amazing clarity.
แต่ข้อดีนะคะข้อหนึ่งนะคะก็คือของ thin atmosphere ก็คือบรรยากาศที่มันบางเบาเนี่ยนะที่มัน wonderful ที่มันเจ๋งมากก็คือ it ตัวนี้ก็คือ thin atmosphere นะคะมันทำให้คุณ enable นะคะ enable ก็คือมันทำให้คุณเนี่ยสามารถมองเห็นดวงดาวบนสวงสวรรค์นะคะด้วยความชัดเจนที่มันเจ๋งมากๆ amazing อย่างน่าทึ่งมาก clarity clarity แปลว่าที่มันชัดเจนนะความชัดเจนที่มันน่าทึ่งมากนะคะข้อ 3 Thank you so much for letting me share some images of our wonderful ใช่ไหมคะอ๋อ magnificent ก่อน sorry magnificent โอเค แล้วก็ wonderful earth นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ฉันอนุญาตให้ฉันเนี่ยได้แบ่งปันนะคะภาพนะคะของอะไรคะ magnificent earth wonderful earth ของโลกนะคะที่งดงามนะคะ magnificent ที่งดงามแล้วก็เยี่ยมยอดนี้นะคะโอเคค่ะนั่นเป็นคำศัพท์ดีๆที่เราควรจะนำมาปรับใช้ในภาษาของเรานะคะเพราะว่าทำให้ภาษาไพเราะแล้วก็มันเป็นคำที่น่าฟังด้วยเราก็ควรจะฝึกตลอดนะคะเอามาใช้มันก็คนฟังก็ฟังแล้วก็รื่นหูนะคะโอเคค่ะเรามาต่อนะคะใน next one โอเคในข้อ B นะคะข้อนี้นะคะ Read the excerpt from a presentation below. What words could you add to make the speaker sound more enthusiastic นะคะคือเราคำไหนที่เราสามารถที่จะเพิ่มนะคะคำทำให้ผู้พูดเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรมีน้ำหนักที่มันดูแบบกระตือรือร้นมัน happy นะคะที่จะใช้คำเหล่านี้มากขึ้นนะคะโอเคIndia is my favorite place in the world. There are so many things you can do there. You can visit the beaches in Goa, sail down the river Ganges, and of course, no trip to this place is complete without seeing in Taj Mahal นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นคำไหนได้บ้างนะคะลองเอาไปฝึกเอาเองนะคะคำไหนคะนักศึกษาที่จะเปลี่ยนได้มีไหมเราสามารถที่จะไปเติมนะคะโดยใช้คำที่มันเป็น adjective ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะทำให้น้ำหนักของคำมันมีมากขึ้นนะคะแล้วก็น่าฟังมากขึ้นนะคะ มาใน part ที่เป็น 8E นะคะ Our Natural Wonders นะคะ Communicate a tourism poster อันนี้เขาบอกให้ทำงานเป็นกลุ่มนะ บอกว่าลอง imagine you are part of country's tourism board นะคะ ถ้าเราจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นผู้บริหารของการท่องเที่ยวของประเทศนะคะ ลองคิดซิว่า brainstorm and list your country's natural attractions นะคะ สถานที่ดึงดูดทางธรรมชาติทั้งหลายนะคะ ท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ย คิดถึง lakes คิดถึงทะเลสาบ rivers forests and parks นะคะ แม่น้ำป่า แล้วก็สวนต่างๆ park จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ มีไหม We have some nice national parks นะคะ คือแปลว่าอุทยานก็ได้นะคะวนอุทยานก็ได้นะคะ How about one of those? Okay, good idea. I think Seacoast Park is the most famous park. เป็นความคิดที่ดีนะ ฉันคิดว่า Seacoast Park เนี่ย เป็น park ที่เป็นไงคะ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ในข้อ B ค่ะ Which attractions would foreign visitors like the most? Agree on three นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะพูดถึงความเห็นด้วย เราจะพูดว่ายังไงบ้างนะคะ เราพูดได้แบบนี้นะคะ I agree I agree แปลว่าฉันเห็นด้วย You are right คุณพูดถูกนะคะ That's a good point. That's a good point. โอ้ นั่นเป็นประเด็นที่ดีเลย I couldn't agree more ก็โอ้เห็นด้วยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะนะ เพราะว่าเห็นด้วยไปหมดใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น expressing agreement นะคะ ต่อไป create a poster โอเค จริงๆ เราไม่ได้ create หรอกนะคะ เราลองมาดูคำศัพท์เฉยๆนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่มันน่าสนใจนะคะลองคิดดูว่าถ้าเราต้อง create มีอะไรบ้างนะคะ หัวข้ออาจจะเป็น best time to visit นะช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะไป What's special about it ที่นั่นมันเป็นยังไงคะ มีอะไรดีบ้าง interesting facts อย่าลืมเติมข้อเท็จจริงนะคะที่น่าสนใจ How to get there จะไปยังไงนะคะ What to see there ต้องไปดูอะไรที่นั่น What to do there จะทำอะไรที่นั่นนะคะ โอเค จากนั้นก็เอาไปเขาเรียกอะไรบอก hold a class poster session นะคะ แต่เราตอนนี้เราไม่ได้มีคลาสนะคะ เราเรียนทางออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็นไอเดียเฉยๆนะคะ เผื่อนักศึกษาอยากจะทำโปสเตอร์นะคะ เกี่ยวกับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะนี่ก็เป็นไอเดียให้เรานะคะ ต่อไป take a note on a place you like to visit โอเค อันนี้เป็นโน้ตง่ายๆนะคะ ที่ให้มาจากประเด็นเมื่อกี้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะเขียนเราเขียนได้ไงบ้างนะคะ ก็คืออะไรคะ I like to visit Whistler Mountain in Britain, British Columbia, Canada ก็คือตรงนี้เราอาจจะใส่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ จากนั้นก็จะเป็นอะไรคะ ประเทศใช่ไหมคะ You can visit anytime นะคะ ก็คือไปตอนไหนก็ได้ but for me the best time to visit is the winter. I love to ski and Whistler has really amazing skiing นะคะ บอก activity นะคะ บอกช่วงเวลาที่ควรจะไปนะคะ ก็คือ winter นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่เราไปฝึกเองอะนะคะนักศึกษา ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของบทเรียนนี้นะคะสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการฝึกเขียนนะคะนักศึกษาอาจจะใช้ตัวอย่างนี้นะคะเป็นการที่จะนำมาฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะยังไงก็พยายามเรียนรู้ให้มากที่สุดนะคะเข้าไปทำแบบฝึกหัดใน LMS นะคะแล้วก็เมื่อมีอาจารย์มาไลฟ์สอนนักศึกษานักศึกษาก็ควรจะเข้าเรียนนะคะโอเคค่ะนักศึกษาโชคดีค่ะทุกคนเจอกันนะคะในอาจจะเป็น บทเรียนถัดๆไปค่ะสวัสดีค่ะ